เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน นั่นอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพาไปดูเป็นตู้สุ่ม Diamond Royale ใหม่นะครับเอ้ยไม่ใช่ตู้สุ่ม Diamond Royale ดิคุณผู้ชมก็คือจะเป็นตู้สุ่มเพชรนั่นแหละเออมันก็เป็นชื่อเดียวกันไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะเป็นตู้สุ่ม diamond ที่แบบมี diamond อยู่ในนั้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือตู้สุ่ม diamond ธรรมดาเนี่ยมันจะมีเฉพาะชุดใช่ไหมนี่จะมีชุดแต่ตู้สุ่ม diamond ของจริงเนี่ยมันมีเว้ยคุณผู้ชมที่แบบมี diamond อยู่ในตู้นะคุณผู้ชมอันที่จริงเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งนานแล้วคุณผู้ชมโอ้โหประมาณหลายเดือนแล้วแหละน่าจะแบบเออเกือบถึงปีหรือยังไม่รู้ผมจำไม่ได้เนาะตอนนั้นก็สุ่มไปแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมันกลับมาอีกครั้งเว้ยคุณผู้ชมซึ่งผมจะพลาดไม่ได้เลยที่จะไปลองสุ่มนะครับคุณผู้ชมซึ่งอย่างที่บอกเลยก็คือในตู้อ่า Diamond Royale เนี่ยปกติมันจะมีเลข lucky หรือว่าเลขนำโชคเนี่ยมันจะมีตันอยู่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มดูว่าถ้ามันตันเนี่ยเราจะได้เพชรคุ้มหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันตันอยู่ที่เท่าไหร่นะประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าป่ะโอ้โหถ้าแบบผมลงทุนสุ่มสองร้อยเก้าสิบเก้าก็คงแบบหนักเกินไปไหมเดี๋ยวผมจะลองสุ่มไปดูนะครับคุณผู้ชมถ้าแบบอ่าเลขตันเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มดูนะครับถ้าแบบมันไม่เยอะไปก็จะมาลองสุ่มให้ดูนะครับเพราะว่าโอ้โหเข้าเนื้อมากๆเลยถ้าแบบสุ่มไม่ได้จริงๆเนี่ยแต่ว่าอยากพาไปดูมากๆเลยก็คือจะเป็นตู้สุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะครับก็คือจะมีแจ็คพอต หนึ่งหมื่น diamond อยู่ในตู้นั้นนะครับจะมีตั้งแต่โอ้โหอะไรอ่ะห้าร้อยเพชร หนึ่งพัน เพชรนะคุณผู้ชมแล้วก็จนถึง หนึ่งหมื่น เพชรกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับก็มาดูกิจกรรมในตัวเกมกันแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาใหม่เว้ยคุณผู้ชมนี่สามารถมาเข้าทีมสำรวจแล้วก็หาทีมสำรวจได้แล้วนะครับเป็นกิจกรรมมาใหม่นะครับแล้วก็รางวัล login เนี่ยในวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมเนี่ยก็มารับเป็นท่าทางสายๆไปเลยนะครับนี่ชิมมี่เออเป็นชิมมี่นั่นเองนะครับนี่ <laughs> รับฟรีเว้ยคุณผู้ชมครับใครแบบซื้อไปตอนนั้น <laughs> ไม่รู้นะว่าหลายๆคนอาจจะซื้อไปแต่เขาแจกฟรีส่วนใครที่ไม่มีก็ดีใจไว้เลยนะครับนี่ผมมีแล้วก็ไม่ได้ให้อะไรนะคุณผู้ชมส่วนแล้วก็มีรางวัลอื่นอีกนะครับคุณผู้ชมก็คือเอาโทเค็นตัวนี้เนี่ยที่เราได้จากทีมสำรวจนี่แหละเอามาแลกเป็นอ่าตัว Superstar Box นั่นเองนะคุณผู้ชมครับนี่รู้สึกว่าผมมีหรือยังน่าจะยังนะคุณผู้ชมอยู่ในกล่องใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในกล่องนี่เขาเอามาแจกฟรีนะคุณผู้ชมครับเออเออนี่มันมีจริงๆด้วยดีที่ผมยังไม่แลกก็ถือว่าผมยังได้รับอยู่นะครับ <laughs> ส่วนใครที่ได้ไปแล้วก็แบบเออไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับในกิจกรรมตอนนี้ก็มีชุดมาเข้ามาใหม่ด้วยเออมีชุดเป็นชุดกิจกรรมสายฟรีเหมือนกันเว้ยคุณผู้ชมไหนนะ เป็นการเก็บโทเค็นนั่นแหละภารกิจล้มยักษ์นะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นชุดเก่าแต่ว่าใครที่พลาดกิจกรรมช่วงนั้นก็คือหลายๆคนแบบกลัวไม่มีของ rare ก็มาทำภารกิจได้เลยนะครับนี่อาจจะเป็นของ rare นะอ่าอนาคตอาจจะแบบไม่กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่จะเป็นโทเค็นขวดตัวอย่างสีเขียวกับขวดตัวอย่างสีฟ้าเนาะอย่าลืมมาเก็บโทเค็นเพื่อแลกชุดกันและกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตู้ Diamond Royale ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นยังไงสุ่มได้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับไปกันเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ดังกล่าวแล้วนะครับที่มีตู้นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นตู้ หนึ่งหมื่น กาชานั่นเองนะครับก็คือจะเป็นแบบตู้ที่แบบมี skin ปืนอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็ที่จริงอ่ะมันก็มี skin ปืนแต่ก็หลักๆก็คือจะเป็น diamond นั่นเอง หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับจะมีตั้งแต่ห้าร้อยนะครับ หนึ่งพัน ไล่จนถึง หนึ่งหมื่น เลยนะครับคุณผู้ชมมีสามรางวัลใหญ่เนาะก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้คือมีแต่คอนเทนต์เกี่ยวกับเพชรนะครับคุณผู้ชมไม่รู้จะเบื่อกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้ทำไมนะกิจกรรมเกี่ยวกับเพชรเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆเลยแบบมีแจกเพชรฟรีบ้างอะไรบ้างคุณผู้ชมเออมันมีกิจกรรมเกี่ยวกับตามเพื่อนกลับมาด้วยใช่ไหมล่ะมันมาหรือยังคุณผู้ชมแต่เซิร์ฟนี้ไม่เห็นนะครับเซิร์ฟไทยรู้สึกว่าจะมาแล้วใช่ไหมล่ะอย่าลืมไปชวนเพื่อนกลับมาด้วยนะครับเพื่อจะได้รับเป็นกล่องสุ่มเพชรฟรีนะคุณผู้ชมก็ลองไปเชิญกันดูใครที่แบบไม่ได้ on เกินเจ็ดวันก็น่าจะมีปุ่มให้เชิญดูนะคุณผู้ชมก็ไปเชิญกันได้เพื่อรับเพชรฟรีนะครับถึง สองหมื่น เพชรเลยนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับก็อันนี้เป็นกิจกรรมที่แบบไม่ใช่สายฟรีนะครับ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับลองสุ่มจนแบบเลข lucky ตัวนี้ตันนะคุณผู้ชมสังเกตหรือเปล่ามันมีเลข lucky จริงๆเว้ยถ้าแบบเราได้เลข lucky ตัวนี้ตันเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าผมจะได้ หนึ่งหมื่น เพชรหรือเปล่านะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เราไปเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเริ่มหมุนไปทีละสิบเพชรไปก่อนนะครับครั้งแรกเอาเกลือออกนะครับปั๊บ โอเคเอาเกลือออกแล้วนะคุณผู้ชม เอาเลข lucky เอา lucky เป็นคู่ก่อนดีกว่าปั๊บแล้วก็เดี๋ยวเราสุ่มสิบครั้งไปเลยนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่เราต้องการก็คือจะเป็นอ่าหนึ่งหมื่น diamond นั่นเองนะคุณผู้ชมผมคิดว่าถ้าเราเนี่ย lucky เต็มเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าผมได้อะไรเดี๋ยวเราไปดูเลยด้วยกันนะครับคุณผู้ชมไปหนึ่งร้อยเพชรนะครับปุ๊บกล่องสีม่วงนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คือสิบครั้งเนี่ยหนึ่งร้อยเพชรนะครับแต่ก็แถมฟรีอีกหนึ่งครั้งเป็นสิบเอ็ดครั้งนั่นเองนะครับปึ๊บนี่ก็ได้โทเค็นตัวนี้มานะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งวงอ่ามังกรนั่นเองเนี่ยคุณผู้ชมปั๊บ อีกสิบกล่องไปก็ยังเป็นสีม่วงเหมือนเดิมเลยนะครับครั้งนี้ก็ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นตื่นตาไปเลยนะครับคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บ อ่าข้ามไปโอเคไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับครั้งต่อไปนะครับตอนนี้เลข lucky อยู่ที่สิบสองแล้วนะครับจัดไปเลยนะครับปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคข้ามไปเลยคุณผู้ชมผมคิดว่าเพชร หนึ่งพัน เพชรของผมเนี่ยไม่น่าจะพอนะสำหรับเลข lucky ประมาณ <laughs> เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมผมไม่มั่นใจว่าเลข lucky เดี๋ยวมันจะตันที่เท่าไหร่วะ ผมก็ไม่เคยสังเกตสังกาอะไรเลยเอ้ยมันมาที่สี่แล้วเหรอ ทำไมมันรีแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือผมสุ่มไปสิบครั้งแล้วใช่ไหมล่ะหรือผมได้รางวัลใหญ่เฮ้ยมันรีแบบนี้ก็ไม่ได้ดิ เดี๋ยว ทำไมเลขมันรีอ่ะคุณผู้ชมผมได้อะไรเอ้า ได้สิบห้าครั้งแล้วนะตอนนี้ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้อะไรคุณผู้ชมบอกผมที ทำไมเลข lucky มันรีแบบนี้ไม่ได้เว้ย ผมต้องหมดเยอะอดีแบบเนี้ยโอ้โห ผมดูดูไปก่อนนะครับโอ้โหเลข lucky เหลือห้าแล้ว <laughs> อันที่ โอ้โหเฮ้ย ไม่ใช่เลยคุณผู้ชมผมว่าเลข lucky มันแบบรีเรื่อยๆเลยอ่ะน่าจะได้จากตัวนี้แหละโทเค็นแห่งมังกรเนี่ยก็คือจะเป็นรางวัลสูงสุดเหมือนกันเลยนะครับก็คือรางวัลสูงสุดก็คือจะมีด้วยกันสี่อย่างนั่นเองนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือเมื่อเราได้ของสี่อย่างนี้เนี่ยในหนึ่งใดหนึ่งอย่างเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะรีเลข lucky ใหม่เว้ย โอ้โหนั้นผมล้มเลิกไปเลยนะครับว่าจะแบบสุ่มให้ได้ lucky เต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำสี่ร้อยเพชรของเราเนี่ยให้เป็น หนึ่งหมื่น กันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเราต้องใช้สูตรเว้ยคุณผู้ชมผมไม่เอาแล้วเลข lucky เต็มนะยังไงผมก็ไม่ได้แน่คุณผู้ชมหมดเป็นหมื่นคงจะไม่ได้ lucky เต็มหรอกไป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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนึ่งร้อยไป ปุ๊บโอ้ ยังเกลือเลยคุณผู้ชมไปสลับที่หนึ่งสิบเพชรนะครับปั๊บไม่ได้นะคุณผู้ชมจะไปเลยหนึ่งร้อยเพชรปุ๊บ ตุ่มโอ้ นี่มาอีกแล้วโทเค็นเนี่ยเอาไปทำอะไรวะคุณผู้ชมเฮ้ย คือไม่อยากได้เว้ยเอามาทำไม <laughs> อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้เอา diamond เอาเอาห้าร้อยพอนะครับไม่โลภมากเลยครับไม่โลภมาก เดี๋ยวลาภหายนะคุณผู้ชมเอาแค่ห้าร้อย diamond ไป ปั๊บ โอ้สีม่วงมาอีกแล้วหนึ่งปึ๊บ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 โอ้โหกองไฟล้วนๆ เกินคุณผู้ชมแต่โทเค็นนี้ออกมาทุกรอบเลยเว้ยแต่รางวัลใหญ่ของเราจะออกเมื่อไหร่อ่ะเฮ้ย ถามจริง <laughs> ขอเถอะขอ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  ปิตาปิตาปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย โอ้ดูดิ โอ้เหลือห้าสิบเพชรแล้วเว้ยคุณผู้ชมห้าสิบเพชรสุดท้ายจัดไปเลยแล้วกันนะครับปั๊บ ห้าสิบเพชรปุ๊บโอ้โหไม่ได้คุณผู้ชมปุ๊บ โอ้โหไม่ได้คุณผู้ชมปุ๊บ โอ้โห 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 <laughs> สรุปว่าผมหมดไปทั้งหมด หนึ่งพัน เพชรเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างหรอคุณผู้ชมน่าจะได้พวกกล่องสุ่ม skin ปืนเนาะแล้วก็พวก <laughs> ชิ้นส่วนตัวละครอะไรเงี้ยสรุปว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเลยนะครับแล้วก็โทเค็นนี้เนี่ยเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะอ่าเป็น skin ปืนเนาะเป็น skin ปืนถาวรใช้ตั้งยี่สิบโอ้โหโคตรเยอะ ก็สรุปว่า หนึ่งหมื่น เพชรเนี่ยน่าจะแบบไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม <laughs> คือมันมีหวังได้เว้ยมันมีสิทธิ์ได้เว้ยแต่ว่าผมเนี่ยท้อแล้วนะครับผมไม่กล้าแล้วคุณผู้ชมผมเจ็บหนักแล้วเหลือเกินนะครับสำหรับ หนึ่งพัน เพชรของผมก็พอแค่นี้แหละคุณผู้ชมใครอยากลองมาสุ่มก็มาสุ่มได้นะคุณผู้ชมก็เป็นตู้สุ่มนี้แต่ผมไม่แนะนำเลยเว้ยเพราะว่ามันออกยากมากอาจจะเป็นหนึ่งในหมื่นเลยนะครับหรือว่าหนึ่งในแสนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคนที่ได้ หนึ่งหมื่น เพชรเนี่ยอ่า <laughs> เอ้ยไม่ออกว่ะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็แนะนำมาสุ่มไหมก็ไม่แนะนำนะคุณผู้ชม เป็นตู้สุ่ม diamond คุณผู้ชมคือเกลืออีกแล้วนะครับโอ้โหผมไม่สุ่มอะไรก็เกลืออย่างนั้นแหละคุณผู้ชมไปสุ่มเซิร์ฟไหนทีไรก็เกลืออยู่ดีนะครับ <laughs> เมื่อไหร่ผมจะดวงดีกับเขาบ้างเว้ยคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแบบโอ้โห sad อีกแล้วนะครับ เกลือจัดนะครับ <laughs> สามร้อยบาทผมนะครับเสียไปอีกแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาแก้มือในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีกิจกรรมอะไรน่าสนุกแบบมาสุ่มอีกก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ